สบายดีตอนเช้าสบายดีทุกคนเนาะมันนี้เฮาสิพาพวันดอกมาเอามากอมีเป็นพร้อมแล้วก็โคบโคนำืันนี้นะ เมนขายบอกฮ้ฮ้ยลโ่มเริ่ม่มมาแมนยูพี่ชาโก,กนั่นคือพี่เมนมันจำๆำพก้กอันนั้นนะโกงนั่นนะนะ มันเตะก็มีหรือเ่านี่นะเอาเอามาัววเก็บเนเออมันเตะแล้วมันบหมือน่นมันเตะมันบอลลุนหมขึ้นไปเล่าเอาบบดนี้นะให้มันล่นลงมาในมันจะเก็บเอา้นขึ้นก็ไม่ขึ้นเล่านะมันบอลุนนะซากเก็บเด้อเก็บไปลายเด้อ แดงก็มีนะอ๋อดูงไหื <c oughs> ูสาวผู้บ้านดอือันนี้กับม่อันนั้นก็น้องสาวเมี

ก็ตัวใดมันแตะแล้วเข้ากับก็บเอาแต่กตัวใดมันโมแตะก็เข้ากับเสียเอาคอนทับเอานี่ยมาเป็นน้ำเก็บเอาไหมจ้าได้หลายแล้วบอสนี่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 มาเนี่ยไหมดูสาวผู้บานดอกอันนี่กันน่าชี้ชี้มืดอืมได้หลายแล้วเนาะมาดูชาต้นเลยจ้าลุงทับดิ ชาคิดมาถงุงเนอร์นี่คิดมาถงุงโคกินอยู่หนาเนะาะชาเคยกินเบอร์มานี่ยแซบแซบชาเคยกินละ โอ้คนแน่แล้วก็ลูกสาวดำนี่ก็ไม่เนาะมาทับมาก็อูโ้โอันน้ำมันปักอันนี้บอันนี้มันเป็นน้ำม,มาอันนี่มันปักมือเขาแไปเจ็บเจ็บนะเจ<ๆ>็บขอ่อยทับนี่หอมนะนี่นป้าจะทุบมกอนมึนมดมึมดลอด้อเลยเจ้ไม่เป็นถีงผมน,นี่บ <laughs> ้มีไม่นะเอาเอาเอาไม้มาเอาไม้มาไม้มาทุบคอย ลาดสาวก็ไปเช in อร์พี่ได้บัดนี้ในอ่องอีอ้อ๋อันน่นะนมะทุกคนเออต่ำนะีะะมีุดแดงหัาง,งมันก็บมุดแดงก็มีได้ มันนะทับได้บงโลหนึ่งบอ่อยพเฉย <c oughs> มัน,นับ่ร้ควาชมชำนาญเลยถ้าเคยเห็ดมันจะได้ไกินได้บ่ช่องโลได้ได้เนาะอโลนี่มืมดมีมดมีดมดได ยังเปลี่ยนทีเขากินได้โลดีครับถ้าจะกินหลายต่อไปทุกท้องเจ้าชู้แม่นบอเอออืดได้อืด่ามือทับเราไปซ่าเอ้าเก็บเอาทงมือทับละอู้ได้ทงมือมาสจีคือชีคข้างนาะทับเนื้อนู้ดงมือนางนะ เน,นี้อทำะกรอมาอันนี้แล้วเราก็จะพาทุกคนกวนดองลูกสาวเราล้วก็มีนะไปเข้าอย่หนา มันออกตะวันนี้ตะวานนี้เข้หาพิเดียนเขาไปหาอีกก็ได้หลายอันนี้มีนี่เหระบาดตอนนี้เขาได้พบมูตาบอีอะไรทุกคนตื่นเต้นตาบ้ะเลิกโบาดหมดเลย นี่นเต็มเต็มมืดที่ตาบด้วยนี้นะลายเติมอยู่ไรเต็มก็ใ่เ็นอยู่บ้างเห้เหรออื้มฮะอ้ถ้าก้าหาให้ได้บเที่ตาบหน่อย โอ้โหเมื่อวานนี่ไปมืเห็ดเมื่อวานนี่ครับเมื่อวานได้เลาะอยู่มืเห็ดมืเห็ดเนาะอืมันมันฮุกเลยอะเห็ดเห็ดผสมเนี่ยเห็ดเห็ดน้ำผุนตัวนั้นโอ้โหแฉบยบพัดเห็ดมันผงนี้ยังขึ้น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 จะได้เอ้าบานนี้นี่แหละอาหารเท็เซัสพองได้เหลืองอะไรมันนี่นลยเก๋เจือหยัดสไลด์ครับ ตอนนี้ก็เฮาได้เหดต,ตาบเมื่อกี้นี้เราครับตอนนี้เฮาสีไปหาเลาะอ,อีพอบ้านดองเราเอาอาแหลยัรยุ่งกัสสดว่ะหายอยู่หน้าเฮากับพ่อได้กินอยู่นะอุดมสมบูรณ์แบบ พ่ามาหน้าบ็ได้ถือกับเข้ามาตะฮืน่นนะเ่ามาหายูต่หน้าก็ได้หาเห็ดเนาะยามนี้มีเห็ดหาเห็ดใส่เบ็ด,ใส,บดใส่มออมันก็พอได้กินนะนี่สายน้ำเนาะสายน้ำห้วยห้อยมันก็มันมีสายห้วยง่ายครับใส่เบ็ดใส่มอ้อมันก็พอได้กินสายน้ำเนาะ เป็นป่าธรรมชาติเลยนเนาะเฮาบริปล่อยมันป่านั่นยามฝนตกไม่ๆเดือนหกมันขึ้นมาตามซี่นะกินมะกินาสุดก่อนหะน้าทุกคนน้อยเลยนี่นายสุดธรรมชาติธรรมชาติอยู่ไหายอยู่หน้าเฮาก็อยู่ในเมืองอย่าไปซื้อบริกินไะด้นี่อันนี้เฮามาหน้าเฮาเฮาปิดกินเลยนี่ เอาได้ลายเตอือนมาทุกคนตอนนี้เฮานซิมอือแกงชูพะบานดรองกินเอาสิได้เอาพักนี่เนาะแกงใส่เห็ดตาบือเห็ดปวกเจ้าขอมว่าเห็ดปวก,กแถวลาวนะแถวผูไทยเฮานาของเห็ดตาบะ่ะ กินมบะดาเชฟบอกม้ว <laughs> นโมนม,ามานาะลุงนะมื่นไม่บอกมืน่มมนไม่เนาะบ็กินได้เนาะมานาลุงขันพอมือซาโยมลุงเนอะโมมือเนาะชิลเ,ชลเ,ชลเล่ไอพู่เชยเดี๋ยนะี่คือ,อพิเรนไอพุงมาด้วยซาจะได้โบปิดปิดน้อยงามนี่ซา นี่ได้เป็นน้อยงามนะถ้เอาไหมโ้ยท่านง่ายง่าก่อนตีงโลดญ่เหแคจัง กน้ำใช่บอกดูคุกกีนก่อน ใส่ญญสยอดสไลด์เลยให้มันคมๆยุ่งหน่อยแข่งตามันยังแสบพี่ก็ได้สฉบขาด แกตามเขาไปสูกแลลว า<ป>มาทุกคนขี Life ่เ้ากับเกยตาบนี้เนาะข้ายาสิโคมกอกิดอันน้กอปปาไปน่บ่อันน้กุ้งบ่ กินลินกินข้าวเจ้าแล้วกินนี่แกะทีตาบบก

โอ้ผมเล่นกินนะเล่นได้เล่นกินมันนี้นนเราก็ได้หาครบครูผู้บาดดองเนาะมาหนามาทับกอยาอะไมาหายตาบก็ได้เ็ดตาบแกงกินง่ายมนนี้มาวัานี้ก็คลิปเข้าไดจบเพลงกันนี้คลิปนาพอกันใหม่ขอบใจู้ติดตามนะครับชม